ผ้าฝ้ายทอมือจ้าผ้าฝ้ายทอมือลายดอกพิกุลตีนแดงค่ะสวยๆเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ นี่สวยๆแบบนี้เลยจ้าราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะวันนี้นะคะจัดส่งนะคะผ้าทอมือดอกพิกุลตีนแดงผืนนี้นะคะให้กับคุณพี่นะคะคุณพี่น้ำทิพย์นะคะอยู่อำเภอหันคานะคะจังหวัดชัยนาทค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะที่สั่งซื้อเนาะนี่ค่ะผ้าทอมือผ้าทอมือสวยๆผืนนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะขนาดหน้าผ้านะคะขนาดหน้าผ้าหน้าฟืมนะคะอยู่ที่ เก้าสิบห้าเซนเก้าสิบห้าเซนนะคะลายดอกพิกุลค่ะคุณลูกค้าค่ะมีหัวซิ่นตีนซิ่นครบเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะผืนนี้สวยปังมากคืนนี้ผืนนี้สวยปังมากๆเลยค่ะลายดอกพิกุลตีนแดงสวยๆเลยค่ะหน้าผ้านะคะเก้าสิบห้าเซนเก้าสิบห้าเซนนะคะความยาวอยู่ที่สองร้อยเซนติเมตรค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้านะคะสามารถสั่งซื้อได้คุณลูกค้านะคะสามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะคุณลูกค้านำไปตัดเสื้อนำไปตัดผ้าถุงนำไปตัดกระโปรงหรือว่านำไปตัดกางเกงคือสวยแล้วก็พรีเมียมมากๆเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะหรือว่านะคะถ้าแบบว่าเนาะซื้อเป็นของขวัญของฝากเนาะสำหรับคนตัวใหญ่ๆเนาะคนตัวสูงตัวสูงๆนะเป็นผ้าคลุมไหล่ได้เลยนะคนตัวสูงๆเนาะเนี่ยค่ะเนาะอย่างนุ่มก็ใส่ได้เห็นไหมก็จะเป็นผ้าคลุมใหญ่ของนุ่มจะเป็นผ้าคลุมใหญ่ผืนหนึ่งเนาะเพราะว่าหน้าผ้าอยู่ที่เก้าสิบห้าเซนหน้าผ้าอยู่ที่เก้าสิบห้าเซนเดี๋ยวนุ่มจะจับปลายผ้าสุดเดี๋ยวนุ่มจะจับปลายผ้าสุดแล้วให้คุณลูกค้าได้ดูเห็นไหมคะใส่ได้นะใช้ได้นะคะเป็นผ้าคลุมไหล่ได้เลยเป็นผ้าคลุมไหล่สวยๆเก๋ๆแบบพรีเมียมสุดๆเลยค่ะห่มได้แบบทั้งตัวเลยคุณลูกค้าค่ะสวยมากเนาะเผื่อแบบว่าเราแบบว่ามีเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนสถานที่รีแลกซ์เปลี่ยนสถานที่นั่งสมาธินะคะวันนั้นไปเที่ยวเนาะไปเที่ยวจะอันนี้ให้ฟัง <laughs> เราให้ฟังแบบว่าไปเที่ยวที่กาญจนบุรีนะคะไปแพเนาะมีนะคะมีแบบว่าเห็นเห็นเขานั่งสมาธิเนาะคุณลูกค้าค่ะนั่งสมาธิแบบว่าสวยๆแบบได้วิวได้ feel ที่แบบว่าหลักล้านมากๆเนาะคุณลูกค้าค่ะนึกว่าแบบว่าถ้าเรานะมีผ้านะคะถ้าอากาศเย็นๆเนาะอากาศเย็นๆนะคะที่เชียงใหม่ที่อะไรเงี้ยค่ะเรามีผ้าเนาะไปแบบคลุมแบบเนี้ยอ่ะแล้วเราก็นั่งสมาธิหรือว่าเราทำกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยค่ะคุณลูกค้าค่ะคือดีนะสวยด้วยสวยนุ่มสวยนุ่มแล้วก็มีคุณค่าด้วยเพราะว่ามันเป็นผ้าทอมือแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะจากกลุ่มแม่บ้านนะคะที่เรานะคะส่งเสริมสนับสนุนกันอยู่นะคะคุณลูกค้าค่ะเนี่ยค่ะสวยๆแบบนี้เลยนะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้เป็นของขวัญของฝากของขวัญของฝากหรือว่าจะไปใช้เองนะคะก็ยินดีเลยนะคะเทศกาลงานเกษียณนะคะของขวัญของฝากของรับไหว้งานแต่งเนาะคุณลูกค้าค่ะ คิดถึงร้านแม่มะลิผ้าไทยได้เลยนะคะเพราะว่าทางร้านของเรานะคะมีสินค้าให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยค่ะราคาเนาะราคาเริ่มต้นที่ถ้าเป็นผ้าเนาะวันนั้นคุณลูกค้าสอบถามเข้ามาบอกว่าผ้าเนาะราคาค่าผ้าเริ่มต้นที่ราคาเท่าไหร่จะเป็นผ้าสีพื้น จะเป็นผ้าสีพื้นนะคะจะเป็นผ้าไหมจะเป็นผ้าเหมือนที่นุ่มสวมใส่อยู่ไปตัดเสื้อได้ไปตัดผ้าถุงตัดกางเกงอะไรตัดได้หมดเลยคือเนื้อผ้าพรีเมียมและมีความเงางามสูงราคาเริ่มต้นของสินค้าร้านเราอยู่ที่สี่ร้อยเก้าสิบบาทสี่ร้อยเก้าสิบบาทค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้นะคะหรือว่าจะเป็นผ้านะคะสำหรับนำไปตัดผ้าถุงคุณลูกค้ากรณีที่คุณลูกค้านะคะสั่งซื้อผ้าไปตัดเองราคาเริ่มต้นอยู่ที่หกร้อยเก้าสิบบาท หกร้อยเก้าสิบ บาท มีหลากหลายลายให้เลือก ไม่ว่าจะเป็นลายขอลายลิซ่าหรือว่าลายลายแพรวา เก้าร้อยเก้าสิบ เนาะคุณลูกค้าค่ะหรือว่าจะมีอีกหลากหลายคอลเลกชันอีกหลายๆลายนะคะ ที่มีให้คุณลูกค้าได้ชมได้ช็อปหรือว่าจะเป็นผ้าทอมือสีตะกอผ้าทอมือสีตะกอของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ คุณลูกค้าค่ะ บริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ คุณลูกค้าค่ะพื้นที่นุ่มนะคะเนี่ยคลุมอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นลายดอกพิกุลลายดอกพิกุลตีนแดงสวยๆค่ะ คุณลูกค้าค่ะนี่ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่นะคะ คุณพี่น้ำทิพย์นะคะ อยู่อำเภอหันหันคานะคะ จังหวัดชัยนาทนะคะ โทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ ขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะ ที่สั่งซื้อเข้ามานะคะ ทางร้านของเราก็มีของขวัญของฝากมอบให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าคะนี่ค่ะ มีของขวัญของฝากมอบให้คุณลูกค้าด้วยนะจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่ม คุณลูกค้าจะสะดวกโอนหรือว่าเก็บเงินปลายทางแจ้งทางร้านเราได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะนี่ค่ะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่ง พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งให้กับคุณลูกค้าทุกท่านเลยจ้านี่ค่ะสวยๆแบบนี้เลยค่ะลายดอกพิกุลตีนแดงลายดอกพิกุลตีนแดงผืนนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะ ที่สั่งซื้อสินค้านะคะจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราเข้ามาค่ะ คุณลูกค้าค่ะนี่ก็ต้องขอขอบพระคุณนะ อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยและเข้าชมคลิปย้อนหลังได้แบบยาวๆเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ เพราะว่ามีสินค้าให้เลือกให้ช็อปเยอะมากเลยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะจ๊ะอย่าลืมโทรมานะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด จ้ะเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์เบอร์นี้ได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ได้เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ ขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามเลยนะคะ สวัสดีค่ะ